โอ้ งานยังไม่หมดอีกดำกรีน เจ้าเขียวโกเบ แหม วันนี้วิ่งกี่คันเนาะวันนี้ ดำกรีนฝาตุง สับสองเลย ไป โอ้ งานเยอะจัด ใครขับแมคโครวันนี้ วิ่งดินบ่นี่ ดินหรือลูกลังนี่
ครับผม
เอา มาเก็บค่าคุ้มครองครับ
เก็บค่าคุ้มครอง
1,000
ว้า วิ่งได้วันละ30
1,000
เที่ยวด้วยนะแมคโครตัก30 เที่ยวจะเก็บ1,000
เออ
โอ้
ไม่งั้นไม่ให้ขุด
เกินไปไหมครับจ่า
<laughs> เดี๋ยวอันนี้ลูกรังหรือดินนี่
ลูกรังแล้วโนอันนี้ตักดินก่อน
อ๋อวิ่งดินก่อน
วิ่งดินก่อนครับ
เอามาโอ้นมเย็นมาแล้ว ยังไม่ทำเอนะครับหาเงินก่อน อันนี้น่าจะได้ค่ายางแล้วมั้งนะ น่าจะได้ค่ายางแล้ว อู้เสียง เฮ้ย มาจอกได้ไหมนะอุ้ย ตายแล้วเซม มันเสียออกได้บ่ล่ะ มันกระเด้าได้ดิ โอ้ทำบาปนมเย็นแท้คนขับไม่คูนี่ โอ้ยที่ให้ ออกง่ายๆก็ไม่ยอมใส่นะให้มาใส่ตรงดินกระเด้ากระเด้าตรงนี้นะ โอ้ เมื่อวานนี่ให้ เกาะมาขับให้เมื่อวานบ่าวโอยไม่ว่าง แต่ไม่ได้ไปถ่าย ออกได้ไหมนี่ โอ้ วิ่งดินครับวันนี้ น่าจะงานยาวนะนี่ ถ้าดินสวยๆอย่างนี้เนี่ยน่าจะงานยาวเลยนะ ก็ถือว่าโชคดีของคนขับนะบ่าวโอยได้ทำงานใกล้บ้าน ไปดูงาน <coughs> ฟ้าบันดาลก็อู้รถเยอะนะมั้ง โอ้ยมันไปได้ไหมเนี่ย ว่าแล้วไป เอ้ยโยกีเอวพังนะเว้ย <laughs> ไอ้ตรงนั้นไม่ให้ใส่เลยให้มาใส่ตรงนี้ ให้คอนเทนต์บ่ มีเอาลูกรังมาโรยอีกอ่ะ โอ้ยเจ้าจะตักลูกรังมาใส่เห็ดยังเจ้าก็โกยดินออกก็ตรงนี้นะ มันก็ถึงดินแข็งแล้วนี่ เจ้าโกยดินทรายออกก็พอแล้ว แล้วแต่คนขับเราไม่ได้ขับ อ๋อมาแล้วครับ แซก เมื่อวานนี้ฝาท้ายหลุดเลยครับจมดีด ขับรถนี่ไม่ค่อยรีบแล้วครับไปเรื่อยๆครับ และไม่ชอบขับรถคนอื่นนะขับแต่รถตัวเอง จ้างให้ขับก็ไม่ขับ ใส่งานเที่ยวเบาๆครับ เปิดฤดูกาล เจ้าแรกเลยนะนี่ดำกรีนนี่ เจ้าอื่นนี่ยัง ไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่ก็มีทีมงานป่านกครับนี่ตรงนี้แคท312นะ วิ่งอยู่คันเดียว ขับ6ล้อ ขับเองแล้วก็ลงไปตักเองนะครับคันเดียววิ่งคันเดียวเอง นี่ป่าเนียว แม่ไปไวมาไวไป วิ่งกัน3คันนะครับ ไม่เอาเยอะเพราะว่างานมันน้อยได้เที่ยวกันน้อย ถ้าเอารถมาเยอะก็ได้ คนละไม่กี่เที่ยวก็จบงานครับ ยังไม่เต็มที่คนไม่ค่อยซื้อดินเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ในช่วงแบบ มีปัญหาการทางชายแดนนะ คนก็เลยยังไม่ค่อยถมเท่าไหร่ โอ้มียอดมียอด อ้อย เออ โอ้จะดังเหมือนกันเว้ย ยังไงเนาะใส่ดินนี่ไปแต่ข้างหน้าเลยนะ อุ้ยเสียงอะไรวะ กลงกลงกลงเลย เสียงไอ้นั่นกระแทกเพลากลางหรือเปล่าโซ่ เสียงโซ่กระแทกเพลากลางหรือเปล่า โอ้มาแล้ว แสดงว่าเทไม่ไกลเท่าไหร่นะนี่ ป่าตุงน่าจะอยู่คันนี้นะนี่ป่าตุงเนี่ย ก็แกใหญ่ อีกปีหนึ่งก็หมดงวด เป็นไทย โทหนึ่งปีนี้ก็ไม่รู้จะวิ่งดินหรือเปล่านะครับ เสียตินหันไปทางขายไมโครแล้ว ซื้อมาบิ้วขาย ก็ดีนะครับงานดินมันบางทีลำบาก ครับ ปัญหาเยอะ อ๋อ โอ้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 ไม่มีหมดครับคันนี้โอ้ย คันเร่งไม่แตะเลยเนาะ เออนี่ใส่สวยรอบนี้ใส่สวยอยู่ โอ้โอ้โอ้ ร้อนไหมร้อนไหม ฮะ ไม่ร้อนหรอกไม่มีแดดเนาะ ไม่มีแดดไม่ร้อนหรอกเนาะ สมัยพี่ขับเป็นเดือนไม่มีแอร์นะ สมัยพี่ขับเป็นเดือนกว่าจะทำแอร์ <laughs> ขายไม่ออกนะคันนี้ไม่เป็นไรใช้งานไป เขาบอกว่าแพงครับ700,000ลองไปต่อใหม่ดูสิ900,000นะครับ JO8 ปั๊มสาย เดี๋ยวไปดูที่เทกันหน่อยนะ อันนี้ไม่ใช่ปั๊มสายธรรมดานะครับเทอร์โบด้วยนะครับ เจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไปด้วยไปด้วยเอ้ย โอ้บอกว่าไปด้วย มันไม่ได้ยินหรือเปล่า อ๋อจอดตรงนี้ บ่าวอ้อยบ่าวอ้อย อะไรวะเนี่ย โอ้ย่าโอเคเจอกันใหม่ครับ